เข้ามาเลย
สวัสดีครับครูเพ็ญศรีครับ เอาน้ำมาให้ครับ
คืออะไรอ่ะ
ครู เมื่อยตรงไหนไหมครับเนี่ย เดี๋ยวนวดให้นะครับ
ไม่ปกตินะเธอ นายนิกกี้ มีอะไรหรือเปล่าก็พูดมาเลยดีกว่าครูว่านะ
คือ ผมอยากขอลาครับ
เอาไปทำอะไร
เอาไปเลี้ยงครับ ครูครับ อย่าหยอกกันสิครับผมอยากขอลาครับ
เธอลาบ่อยมากนะนายนิกกี้ ลาเกินแล้วโรงเรียนเขาให้ลากี่วันเธอลาหมดแล้วมันครบหมดแล้วเธอจะมาลาอีกได้ยังไงอะฮะ พอ เอางี้ละกันเธอไปเขียนคำร้องมาปะแล้วส่งครูนะอนุญาตหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งไป
ได้ครับครู
ปวดหัว เอานายนิกกี้ มาคำร้องมา
จ้า โอ้ยอุ้ย วาย โอ้ยแวก
เฮ้ย มันคืออะไรของเธอนี่ฮะ
ก็ครูบอกให้ผมไปเขียนคำร้องมาครับ
โอ้ย จะสรรหาคำไหนมาด่าดีนะมันไม่ใช่คำร้องแบบนี้อันนี้มันเป็นเสียงร้องเขียนเสียงร้องว่าร้องอะไรยังไงแต่คำร้องครูคำร้องขอลาลาโรงเรียน
ร้องแบบไหนครับครู
เอามือมา
โอ้ยหัวใจผมเดาะ
มันมีรอยยิ้มแหละ แต่ครูไม่ให้ลา